สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ 19 มิถุนายน 2567 นะครับซึ่งจะตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรงนะครับผมปีงูใหญ่นะชนะสาเทวดาผู้ชายนะครับวันนี้เป็นวันพุธเทพเจ้าแห่งการสื่อสารนะครับ วันนี้อย่าลืมถ้าไปทำบุญก็ไปปล่อย นกปล่อยปลานะครับเนาะแล้วก็ ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของเอาผักผลไม้ไปถวายวัดนะแล้วก็วันพุธวันแห่งการฉลาดการติดต่อการสื่อสารต้องพูดจาดีๆนะครับผม เอาละครับก่อนที่จะไปฟังนะครับดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ เลขนำโชคของวันนี้คนที่ชมทาง TikTok กด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ใน ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ วันนี้สีนำโชคนะครับทางด้านโชคลาภนะครับการเงินแล้วก็นะครับวันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับสีที่อุปถัมภ์โดดเด่นเรื่องของความรักจะเป็นสีเทานะฮะสี ควันบุหรี่นะฮะส่วนสีที่ เป็นอำนาจวาสนานะครับหนุนดวงก็คือสีเหลืองอ่อนและสีส้มนะครับผม แต่สีที่ห้ามใช้จะเป็นสีชมพูนะครับเลขนำโชคในวันนี้ได้แก่เลข 2 เลข 5 เลข 4 เลข 6 เลข 8 และเลข 9 นะครับผมดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทถามได้ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้นะครับผมในดวงชะตาของคุณนะครับแบบเจาะลึก วันนี้นะครับผมถ้าใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กด ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยแต่ถ้าเกิดใครที่ กดแล้วไม่ไปหรือมันค้างนะครับสามารถกดติดตามโปรไฟล์และทักมาทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับ คนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นก็ทักมาได้เช่นกันนะครับที่ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับผม พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จนะครับนะถ้าชอบก็ช่วยกัน แชร์นะครับนะแล้วก็ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ เริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับตั้งจิตตั้งสมาธิมาดีๆครับ ได้ไพ่ The Justice นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมค่อนข้างจะต้องระวังการทะเลาะหรือการมีปากเสียงในช่วงนี้นะครับการเซ็นเอกสารต่างๆให้ระวัง จะมีปัญหาตามมานะครับต้องรอบคอบการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ไปค้ำประกันไป ทำนิติกรรมใดๆก็อาจจะมีปัญหาได้ครับสุขภาพระวังเรื่องของภูมิแพ้น้ำเหลืองเสียนะครับความรักคนโสดนะในวันนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้ระวังการมีปากเสียงกับคนที่คุยอยู่นะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักยังไม่แฮปปี้นะครับให้ระวังการทะเลาะการ ขึ้นเสียงการแตกแยกครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภต้องไหว้ องค์พระพิฆเนศและพระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับหรือจะต้องใช้สติในการคิดวิเคราะห์ดีๆนะครับในเรื่องของแต่ปัญหาแต่ก็จะผ่านไปได้นะครับท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ ได้ไพ่นะครับ เด็กถือถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนะครับค่อนข้างจะ ดีทีเดียวนะการเริ่มต้นงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาถือว่าประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีเงินเข้านะครับค่อยๆปรับตัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้ จะดีขึ้นนะครับนะแข็งแรงขึ้นความรักคนโสดนะฮะแฮปปี้ความรักเป็นสีชมพู คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นเริ่มดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ จะได้โชคลาภหรือได้สิ่งดีๆข่าวดีจากแฟนหรือคนรักของคุณครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับหรือเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายเด็กๆนะครับก็จะดึงดูดโชคลาภได้เป็นอย่างดีครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับได้ไพ่5เหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนะครับวันนี้งานมักจะมีแต่เรื่องเครียดๆนะครับต้อง บางทีหาทางสำรองหรือว่าดูงานใหม่ๆเอาไว้ก็ดีนะครับคนที่ตกงานก็ต้องขยันหน่อยเนาะนะหางานหน่อยนะครับการเงินนะครับวันนี้ติดขัดนะครับการเงินยังไม่สมหวังอย่างที่ว่าไปนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ค่อนข้างจะเครียดระวังเรื่องโรคกระเพาะอาหารนะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้ให้ดูในเรื่องของ ความรักคนที่คุยอยู่ก็ยังไม่พัฒนานะครับคนที่โสดก็ยังโสดสนิทเลยนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ให้ระวังปัญหาเรื่องการหึงหวงหรือการไม่เข้าใจกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้นำดอกมะลินะครับหรือดอกพุทธรักษาขึ้นไหว้พระก็จะนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะโชคดีนะครับนะอย่างน้อยหนักก็กลายเป็นเบาครับผมท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืน ได้ไพ่นะครับThe Hangman วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะมีแต่เรื่องเครียดๆนะครับบางทีมีเรื่องยากๆให้คุณต้องคอยแก้ไขนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับต้องวางแผนก่อนนะในการใช้จ่ายไม่งั้นจะติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะครับสุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องเครียดๆนะฮะอาการปวดหัวไมเกรนนะครับเพราะว่ามักจะคิดเยอะนะความรักคนโสดนะวันนี้คุณมักจะต้องปิดกั้นตัวเองไว้ก่อนนะครับยังไม่อยากเจ็บปวดกับความรักที่ผ่านมานะครับหรือที่จะเกิดขึ้นคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาทุกอย่างมันรุมเร้าทำให้คุณอยากอยู่นิ่งๆนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้ปัญหามันเยอะเลยนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้นะครับหลวงพ่อโตนะครับวัดระฆังพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับเพื่อเสริมดวงเสริมชะตานะครับดีขึ้นนะท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่6ไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นค่อนข้างจะดีนะครับนะโดยภาพรวมจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับการงานจะประสบความสำเร็จนะจะมีชัยชนะ การเงินก็เช่นกันนะครับกว่าจะได้เงินมาต้องออกแรงหรือต้องใช้ความสามารถของตัวเองครับ สุขภาพครับวันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับนะเพราะว่าทำงานหนักนะวันนี้ต้องบำรุงร่างกายกันด้วย ความรักคนโสดนะครับวันนี้ค่อนข้างจะต้อง รักใครชอบใครก็ต้องพูดคุยกันให้ชัดๆนะครับเปิดใจกันเนาะคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ความรัก happy นะครับเพราะว่าความรักถึงคราวที่เหมือนกับเราจะได้อะไรดีๆนะครับของดีจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินพระปิยมหาราชนะครับหรือว่าหลานพระรูปทรงม้าเพื่อขอพรขอบารมีนะครับพระองค์ท่านช่วยเหลือนะครับปัดเป่าในทางที่ดีขึ้นนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับได้ไพ่ Justice นะครับวันนี้กิจการงานของคุณให้ระวังนะครับนิติกรรมสัญญาต่างๆที่คุณจะต้องเซ็นนะครับอาจจะมีปัญหาได้ต้องระวังให้ดีๆนะครับ การเงินนะครับวันนี้จะไปเซ็นอะไรไปค้ำอะไรก็อาจจะ เป็นเรื่องเป็นราวได้นะต้องศึกษาวันนี้งดเรื่องการเซ็นครับ สุขภาพระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้แพ้อากาศครับความรักคนโสดนะครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นจะเกิดจากการทะเลาะหรือความขัดแย้งครับการมีปากเสียงคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากการที่ นะครับตัวคุณเองนั้นไม่ค่อยฟังใครนะครับให้ระวังในเรื่องของการด่วนตัดสินอะไรไปล่วงหน้าทำให้ใจหรือว่าชีวิตคู่นั้นมีปัญหาได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอพรพระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับผมนะก็จะได้โชคดีนะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับวันนี้ได้ไพ่8ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณให้ ปรับตัวดีๆนะครับ ได้ไพ่8ถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมให้ระวังการทะเลาะหรือการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับยังเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่นะได้มาก็ใช้จ่ายเกลี้ยงเลยสุขภาพครับให้ระวังในเรื่องของการทานน้ำน้อยอั้นฉี่มีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะนะครับ ความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงการทะเลาะหรือความขัดแย้งคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้นะให้ระวังคำพูดนะครับนะแล้วก็ต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับความรักถึงจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปรกนะครับหรือพระนารายณ์บรรทมศิลป์ก็จะดีมากนะครับก็จะได้โชคดีมีความสุขนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับชอบก็แชร์นะครับคอมเมนต์มาคุยกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ